กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ด้วยเลยนะครับ วันนี้อยู่ผมนะเอ็มสมาร์ททีเฮด ก็ วันนี้ผมจะพามาเที่ยวแถวบ้านผมนะ ก็แถวบ้านผมก็จะมีประมาณนี้ น้ำในคลองก็หมดแล้วนะ น้ำในคลอง หมดเลย ก็มีแค่ตรง นั้นอะ มีแค่ตรงนั้น เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ บรรยากาศก็ยัง แดดออกอยู่ ทุกคนน่าจะเห็นนะ ตรงนั้นมีงัว อีก3ตัว งัว มันทำอะไรกันอะ เราจะแอบส่องดู กล้องถ่ายรูปของผม ถ่ายได้15นาที25วิ ก็น่าจะ ผมก็จะถ่ายประมาณไม่กี่นาทีหรอก ผมไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะหรอก อยู่แล้ว นะตรงนั้นนะที่ผมบอก อยากให้นะ อยากให้น้ำคลองมันกลับมาจังเลย จ้ะ เดี๋ยวพาเดินเที่ยว ก็นะ เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวกัน นี่คือจุดพีคที่สุด ก็ น่าจะตรงเนี้ย ตรงนี้เคยเป็นน้ำเยอะมาก่อนเลย แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย โอเค งั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ